Primo P O S ระบบขายหน้าร้านออนไลน์ ใช้งานง่าย เบา สบายตา ราคาประหยัด มีฟังก์ชันเท่าที่ใช้งานจริง เหมาะกับร้านค้าหรือสตาร์ทอัพขนาดเล็ก ใช้งานรวมกับอุปกรณ์ต่างๆได้ เช่น เครื่องสแกนบาร์โค้ด เครื่องปริ้นสลิปใบเสร็จ เครื่องอ่านบัตรประชาชน สามารถประยุกต์ใช้สำหรับร้านอาหารและคาเฟ่ที่ลูกค้านั่งรับประทานในร้านได้ และสามารถเพิ่มเติมหรือปรับปรุงระบบให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละร้านได้ เช่น เพิ่มรายงานบางประเภท เพิ่มโปรโมชั่นของทางร้าน โดยระบบขาย สามารถเพิ่มรายการสินค้า ด้วยการเลือกจากเมนูหน้าจอ หรือจากการสแกนบาร์โค้ด หลังจากนั้นสามารถปริ้นสลิปใบเสร็จได้ และมีระบบขายโหมด mobile สามารถเพิ่มรายการสินค้า ด้วยการสแกนจากแอปพลิเคชัน คิว อาร์ Barcode Scanner ได้ โดยรูปแบบการให้บริการจะเป็นระบบเติมเงินรายเดือน มีแพ็กเกจให้เลือกตามความเหมาะสม สามารถยกเลิกการใช้งานได้โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ คือ ถ้าเดือนไหนไม่ต้องการใช้งาน ก็ไม่ต้องจ่ายค่าบริการ ต่อมาถ้าต้องการกลับมาใช้งานอีก ก็ให้จ่ายค่าบริการในเดือนนั้น และสามารถเปลี่ยนแพ็กเกจได้ทุกเดือนโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
Think about it later. Feel it now, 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 now. Think about it later.